ชื่อสุชาติเจริญพวกกี่นาทีได้ ยานพาหนะที่ใช้
กับตัวไอตัวกัสเนาะ
ครับ
คือถ้าตีความว่ามันตอนนี้ก็คือ ถ้าดูแล้วในตัวฉลากมันก็ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน
ครับ
ก็ถือว่าเป็น
เป็นยาที่
ยาที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนค่ะ
ไม่มีอย. นะไม่ขึ้นทะเบียนยานะ
ไม่ขึ้นทะเบียน ยาค่ะ
มีอัตราโทษแล้วก็อย่างไรบ้างครับในในสองฐานความผิดนะนี้เราอยู่กับผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจครับการศูนย์สืบ สวนสอบสวนภูธรภาคสองเป็นที่ ล็อกนะแอด pattaya เลขที่ตึกก็คือ สี่ศูนย์เจ็ดทับสี่สามสาม ที่ไหนบอกมา ขยายผลกันว่ามาเลย ตรวจสอบของมีที่ไหนบ้างมา
ผมมีแค่
ไม่ของที่เหลืออยู่ที่ไหนในเนี่ย มันมีหลักฐานในการอะไรต่ออะไรบ้าง
แล้วก็ในเว็บ
ซื้อจากในเว็บมาแล้วเนี่ย อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ว่าแล้วก็ขยายผลให้อีกแล้วกัน นั่งนั่งนั่งกันดูด้วยกัน อ่านี่นะครับอันนี้คือ นี่นะมี อันนี้เป็นกรรมการเจลซื้อมาจากเว็บไซต์จากร้านที่กรุงเทพอ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยว อันนี้เอาที่ร้านนี่ก่อน ร้านเสร็จก็เดี๋ยว
มันเป็น popper ที่ขายในผับ
ป๊อปเปอร์อ๋อพวกขยายหลอดเลือดเหรอ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ตรงไหนเซ็กทอยอ่ะ
เซ็กทอยมีอยู่ในรถครับ
ในรถใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวในร้านนี่มีไหมเซ็กทอย
คนในร้านไม่เกี่ยวครับไม่ได้ขาย
ไก่เองก็ขาย ในขณะเดียวกันศักดา ที่เคียงนะฮะ หมายเลขนะครับเป็นหมายเลขหนึ่งจอจาน ที่มีการใช้ในการล่อซื้อก็จะมีการตรวจยึดไว้เดี๋ยวเพื่อ
พี่มันแยงหน้าแล้วเปล่าพี่
ฮะสมุทรปราการอ่ะ ผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์จะเป็นชื่อของพี่ชายทำผิด ตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที แต่ในการกระทำความผิด นั้นเดี๋ยวเชิญตัวน้องไปที่ ศูนย์ประสานงานของกรมตามกฎหมายต่อไป ครับ อันเดี๋ยวต้องมีใครมา มา กุญแจรถรีโมทอยู่ไหน อ่าให้ให้ให้ตำรวจเข้าไปเลย เอ่อ บอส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  บอสบอส
ค่ะตามบัญชีอย่างนั้นก็ต้องมาเซ็นรับทราบ
ไม่นี่ต้อง